สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายองอาจ คล้ามไพบูลย์โพสต์ Facebook ส่วนตัว องอาจ คล้ามไพบูลย์บอกถึงกรณีที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมเวชยชัยกล่าวถึงการยื่นร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาล่าช้า เป็นเพราะรัฐบาลรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายว่าการรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายเป็นเรื่องที่กระทำได้แต่ความล่าช้าในเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายแต่อย่างใด ความล่าช้าของการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นเพราะรัฐบาลไม่ได้เตรียมความพร้อมศึกษามาอย่างละเอียดรอบคอบตั้งแต่ประกาศเป็นนโยบายสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา พอมาเป็นรัฐบาลจึงไม่สามารถลงมือทำทันทีรัฐบาลยังมางุมมางาหราไม่รู้จักเดินหน้ายังไงทั้งเรื่องแหล่งที่มาของเงินตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกู้เงินหรือใช้งบประมาณปกติหรือใช้เงินจากออมสินรวมไปถึงวิธีดำเนินงานก็ไม่ชัดเจนว่าจะใช้แบบไหนการแจกเงินดิจิตอลจะผิดกฎหมายหรือไม่ความไม่พร้อมของรัฐบาลตั้งแต่เริ่มประกาศนโยบายหาเสียงจนถึงวันนี้ที่ยังไม่สามารถยื่นร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณา จึงชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลทำเรื่องนี้ล่าช้าเพราะไม่ได้คิดเรื่องนี้ให้จบครบถ้วนตั้งแต่ต้นไม่ใช่ล่าช้าเพราะฟังความเห็นจากทุกฝ่ายแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีเมื่อล่าช้ามาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ว่าจะแจกได้เมื่อไหร่ก็ขอฝากนายกเศรษฐาทำให้รอบคอบยึดหลักไม่มีเรื่องทุจริตไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำลายหลักการและวิธีการที่ถูกต้องจะมีส่วนช่วยทำให้นโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเดินหน้าได้ในที่สุด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ